โอ้ยครับ ไปได้ครับ ลงแล้วครับ ม้วนกุ๊บครับ หนักเติบครับ ความใหญ่ของมันครับ พุ้นเนาะ ลงมาแล้วบ่แม่นน้อยครับ บักใหญ่ เอาครับ มาเมี้ยนนำกันบาดนี้ ครับผม หอยบ้านสวนฟาร์มครับ พามาเอายอดปาล์มไปเฮ็ดกินครับ มื้อนี้ครับ ตัดลงแล้วครับ ตอนถ่ายลงบ่ได้อันนั้นปานใดครับ บ่ได้ถ่าย หักเอาลงมาแล้วพุ้นนะ โอ้ย อยากให้เห็นครับพุ้นนะ โอ้ย โคตรมันเลยครับ โคตรใหญ่ โคตรพ่อโคตรแม่ปาล์มบาดนี้ ยอดมันพุ้นนะ จะได้สิกินเบิดละครับบาดนี้ พุ้นนะ โอ้ย บักใหญ่บักเต นะครับ พุ้นนะ เอ้ย คักคักบาดนี้ ครับ พามาเอายอดปาล์มครับ ยอดอ่อนปาล์ม ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวสิลองกินให้เบิ่งครับ หวานครับ มันหวานครับ หวาน หวานมันดีครับ ครับ ยอดอ่อนปาล์มครับ เดี๋ยวจะไปแกงไก่แกงหมูครับ เป็นนะครับ โอ้ยหวานดีครับ งำหวานดีขนาด <laughs> ใหญ่ขนาดครับพูนะ บักใหญ่เลยครับ
ใหญ่เราก็เยอะกินบ้านก็หมด
โอ้ยพูนะครับ นี่ครับ บักใหญ่พอครับ ยอดปาล์มครับ พามาเอายอดปาล์มครับ อันเจ้าของบ้านเพิ่นให้เอาปาล์มออกจากพื้นที่ครับ เพิ่นสิปลูกของปลูกกันต้นไม้ลงครับ มันบังมันเกะกะที่ของเพิ่น เพิ่นก็เลยมาให้ตัดออกให้ครับ ก็เลยพากันเอา ยอดอ่อนมันครับนี่ครับ เอาไปเฮ็ดกินครับมันกินได้อยู่ครับ
แกงใส่หมูแกงใส่ไก่
ครับ เฮ็ดจังได๋ครับสิกินเบิดบาดนี้หลายโพดครับพุ่นนะ บักใหญ่หนึ่งครับ กินเป็น10ครัวพุ่นล่ะครับบาดนี้ครับ หวานครับ เอา เดี๋ยวเมื่อเห็ดกินกันครับเห็ดยังเมนูยังก็ได้ครับ ไปครับ อันนี้ครับหลังจากที่ไปเอามาแล้วครับ มาผ่าออกครับบาดนี้ ผ่าเอาเนื้อมันครับ
ไปสิไปกินเบิดเนาะเอาอะไรก็ได้ ต้มกินกับแจ่วบ่
ก็ขายแหละเนาะ
ไปสิซื้ออย่างนี้นะ
ก็ไปเบิ่งแล้วว่าบุญไผซื้อ
ต้มกินได้อยู่บ่ตา
ได้ปึ๊บเฮ็ดได้กินก็ได้
เอามาต้มกินกับแจ่วนี่
แย่โพดนะพ่อ
โอ้ยยังอยู่ใกล้ได้น้อยเอาของอีกคำมาสิเอาไปกิน มันบ่มามันคืออีดาว อีดาวเป็นเด็กสาวมันเวิร์กเลยนะ
ก็จะไปหมูลองหมดอยู่บ้าน
หือ
มันแก่หลายก็บ่ไปเลยเนาะ
มันสิกินแล้วนะ
เอ้ยมันก็ชี้กินนั่นแหละ
หมู แล้วบอก ไป หมูท้องไม่กินได้ หมูไม่ลูกอ่อนกินได้
กินได้เนาะ
ฮะ
โอเคพอโอเคโพดตัวนะ นะครับ ได้หลายขนาดครับนะครับ ต้นบักใหญ่ ปาล์มอ่อนครับ
ให้มันกินได้สั่นไม่ลูกอ่อน
เดี๋ยวสิเฮ็ด
ใจมาก
เดี๋ยวเสร็จให้กินครับ มีเมนูอย่างตอนแรกเดี๋ยว มาเบิ่งกันครับ
ไปอยากได้เขาก็เห็นว่า
เอาครับ หลังจากที่
เอาประเทศหน้าเขาเลยคือแกงคือต้มเขาต้องใส่ไว้เลย
หลังจากที่ไปหาไปเก็บมาครับวันนี้เห็ดกับข้าวแล้วครับ แกงครับ
บ่วง
นี่ครับ
สมมุติว่าทำไม
แกงใส่เนื้อหมูครับ แกงอ่อมใส่เนื้อหมูครับ มาได้ครับ มากินน้ำกันบานเนี่ย ได้หลายขนาดครับ ทั้งแกงอ่อม ทั้งลวกก็มีครับ ลวกกิน
มาจำเจียวกาเจียวบ่ได้มากินกับแซ่บแซ่บกินกับเจียว กลางมันบ่กินบ่
ครับ
ฮะ
อ่อม
แตงโม
เป็นไงครับ
แซ่บ
แซ่บ
เคยกินแตงโมบ่
หามาเลยครับพี่น้องเด้อ มากินข้าวแลงนำกันครับบัดนี้ครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับ กินข้าวแลงก่อนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ